นี่นะคะเราก็มาอยู่กับหน้าต่อไปนะคะ แบบทบทวนของ Smart Genius นะคะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่ เป็นแบบนี้นะคะ จะมีรูปปลา จะมีรูปคนตะโกนนะคะ เดี๋ยวดูคำแรกกัน
波
ฟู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 
波波波
ฟู
波
ฟูฟู
波
ฟู
坡
คู
波
บู
波
ฟู
的
ตือ
特
ทือ
了
ลือ
了了
ลือ
个个
กือ
科
ซ
科
ฮือ
鸡
จี
七七
ชี
西
ชี
之
จือ
吃
ชื่อ
吃
ชื่อ
日
ฮือ
子
ซือ
次
ซือ
次
ชื่อ
一
อี
乌
อู
整体认读音，知、吃、诗、日、子、次、斯、一、乌、日、耶、约、渊、阴、晕、英。
ต่อไปนะคะจะเป็น วรรณยุกต์ภาษาจีนนะคะ จะเป็นหน้านี้เลยค่ะ จะเป็นรูปสับปะรดนะคะ อยู่ข้างหน้านะคะ ก็ใส่ไปเลยค่ะ
波
ฟู
波
ฟู
波
ฟู
坡
คู
波
อู
波
ฟู
的
ตู
特
ทู
了
ลือ
了
ลือ
个
กือ
科
คือ
科
ฮือ
鸡鸡
จี
七
ชี
西
ชี
知
จือ
吃
ชี
诗
ชื่อ
日
เออ
子
ซือ
次
ชื่อ
斯
ชื่อ
一
อี
乌
อูก็จบไปแล้วนะคะกับพยัญชนะภาษาจีนนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยนะคะจะต้องมา ฝึกออกเสียงใหม่กันอีกรอบนะคะ
整体认读音，
จือ
吃
ฟื
诗
ชื่อ
日
ยี
子
อู
次
ซู
斯
ซือ
一
อี
乌
อู
日
日
耶
烟
约
月
渊
烟
阴
阴
晕
温
英。
阴จบแล้วนะคะ ก็ไป ต่อกับครอบครัวและอาชีพนะคะ กดเข้าไปที่รูป
ครอบครัวและอาชีพ
ครอบครัวและอาชีพ
爷爷
爷爷
Grandpa 奶奶
奶奶
爸爸
爸爸
father 妈妈
妈妈
外公
外公
外婆叔叔
外婆叔叔
婶婶
婶婶
舅舅
舅舅
舅妈
舅妈
姑父
姑父
uncle 姑姑
姑姑
姨父
姨父
阿姨
阿姨
哥哥
哥哥
姐姐
姐姐
弟弟
弟弟
妹妹
妹妹
科学家
科学家
宇航员
航员
消防员
ที่สำคัญ
警察
ที่选择
医生
医生
老师
老师นะคะ ทุกคนน่าจะรู้ดีนะคะ ว่า老师คืออะไรนะคะ ก็คือครู ต่อไปนะคะจะเป็นการแบบทดสอบบ้างข้อนี้
ภาพไหนคือยายค่ะ
มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ต้องกดนะคะ ถ้าสมมติว่าเราจะไม่ได้เราก็กดไปที่แบบทดสอบอีกนะคะ ถ้าสมมติว่าเราฟังไม่ทัน
ภาพไหนคือหมอค่ะ
หมอเห็นไหม โอเค ต่อไปนะคะ จะเป็นคำว่ายานพาหนะนะคะ มีตัวของที่เราอยากได้ ทั้งจักรยานก็มี
自行车
ชื่อ
bike รถจักรยาน
จักรยาน 摩托
motorcycle
มอเตอร์ไซค์
รถมอเตอร์
消防车
消防车
fire engine รถดับเพลิง
รถดับเพลิง
救护车
ชื่อหงจือ
ambulance
รถพยาบาล
รถ 火车
ขอชื่อ
train
รถไฟ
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 直升机
直升机
helicopter
เฮลิคอปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์ 公共汽车
公共汽车
bus รถบัส
รถบัส
卡车
หาชื่อ
truck รถบรรทุก
รถบรรทุก
警车
警车
police car
รถตำรวจ
รถตำรวจ 越野车
越野车
รถยนต์นั่งอเนกประสงค์
รถยนต์นัก อเนกประสงค์
电瓶车
เป้ผิง ชื่อ
battery car รถไฟฟ้า
ที่จริงนะคะ อันนี้นะคะ เรียกว่ารถกอล์ฟก็ได้ค่ะ
拖拉机
ทุลาจี
tractor
รถไถ
รถไถ 马车
หมาชื่อ
cart รถม้า
รถม้า
出租车
ชูชื่อ
รถแท็กซี่
รถแท็กซี่
轿车
ย่าสือ
car
รถยนต์นะคะ
รถยนต์ 高速列车
ท่องสู่ เร็วชื่อ
high speed train
รถไฟความเร็วสูง
รถไฟความเร็วสูง 三轮车
ข้างหัวชื่อ
tricycle
รถสามล้อ
รถสามล้อ 赛车
ไข่ ซื้อ
racing car
รถแข่ง
รถแข่ง 客机
คือจีเครื่องบิน
เครื่องบิน 货船
คู่จวน
เรือบรรทุกสินค้า
เรือบรรทุก สินค้า
战斗机
ขั้นโตชี
fighter plane
เครื่องบินรบ
เครื่องบินรบ 帆船
บ้านสวน
sailboat
เรือใบ
เรือใบ 轮船
เรือนฉวน
เรือสำราญ 航空母舰
航空母舰
aircraft carrier เรือบรรทุกเครื่องบิน
เรือบรรทุก เครื่องบิน ก็จบไปแล้วนะคะกับ การรู้เกี่ยวกับ ยานพาหนะนะคะ ต่อไป ถ้าสมมติว่าทุกคนนะคะ ชอบยานพาหนะอะไร คอมเมนต์มาเยอะๆนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็น พยัญชนะภาษาจีนภาษาอังกฤษ อันนี้ A ถึง Z เราก็รู้จักนะคะ
พยัญชนะภาษาอังกฤษ
นี่นะคะ เราจะมาท่องกัน A ถึง Z นะคะ ใครรู้แล้วก็มาทบทวนใหม่ได้นะคะ
A
A
apple
A
苹果
B
book C
C
cat D
D
dog E I 眼睛 S
I F
boot G
G
H
H
I
I
J
J
K
K
L
L
M
M
N
N
notebook O
O
orange P
P
pencil Q
Q
Q R
R
ruler
S
尺子
T
ไม้บรรทัด
U V
W
W
Y
Y
yard Y Y
Y
Z
Z
zebra 斑马
ก็เสร็
ม้าลาย
จไปแล้วนะคะกับ A ถึง Z นะคะ ใครท่องไม่ทันก็ย้อนดูได้นะคะ ต่อไปก็เป็นผัก เหนื่อยจริงๆ
ผัก
หลายท่านที่อยากมาสนับสนุนตั้งแต่ ก็ยังมีเวลา ก็วันนี้นี่เลย
白菜
หลายใส่
Chinese cabbage
ผักกาดขาว
ผักกาดขาว 红薯
ขงสู
sweet potato มันเทศ
มันเทศ บ้านใครมีก็ทำอาหารกินได้นะ
大蒜
ข้าวส่วน
garlic กระเทียม
กระเทียม
苦瓜
หูกว่า
Golden pear。
มะละ
南瓜，南瓜
หนังกว่าฟักทอง
Pumpkin。藕
อ๋อ
Lotus root。
รากบัว
รากบัว 甜椒
เขียนเจียว
Bell pepper。พริกหวาน
พริกหวาน
黄瓜
ขวางกว่า
Cucumber。แตงกวา 茄子
เฉียจื้อ
Eggplant。มะเขือม่วง
มะเขือม่วง
土豆
ถูตู้
Potato。มันฝรั่ง 西红柿
มันฝรั่ง 西红柿มะเขือเทศ
Tomato。竹笋
จูสือ
Bamboo shoot。หน่อไม้
หน่อไม้
蘑菇
หัวกู้เห็ดนะคะ
Mushroom。洋葱
หยางทู
Onion。หอมใหญ่
หอมใหญ่
辣椒
辣椒
Chili。พริก
พริก
西兰花
西兰花
Broccoli บรอกโคลี
บรอกโคลี
水萝卜
เสือ
Waterradish。หัวไชเท้าแดง
วัว หัวไชเท้าแดง แล้วก็บัว
油菜 Rape。ผักกาดฮ่องเต้
ผักกาด ทองเต้
豆角
ตู้เจียว ถั่ว
ถั่วแขก
แขก
玉米
ข้าวโพด
Corn。大葱
ต้าชุง
Scallion。
ต้นหอม
ต้นหอม 大葱 Scallion。胡萝卜
คู่หลัวปะ
Carrot。
แครอท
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 包心菜
包小ใต้กะหล่ำปี
Cabbage。กะหล่ำปลี 紫甘蓝
เจอข้าวหลาน
Purple cabbage。
ต่อไปนะคะจะเป็นผลไม้นะคะ
กะหล่ำปลีสีม่วง
ผลไม้
ผลไม้
นิ้วรวมเลย
榴莲
榴莲
Durian。ทุเรียน
ฮะ
榴莲 Durian。ทุเรียน ผลไม้
ทุเรียนอะไร ก็ต้องเป็นส้ม
橙子
橙子 orange
Orange。香蕉
ส้ม
Banana。
แดงดาลิ
กล้วย 香蕉
เชียงเชียง
Banana。
กล้วย
กล้วย 葡萄
葡萄
Grape。องุ่น
องุ่น
苹果
苹果
Apple。柠檬
แอปเปิ้ล
Lemon。มะนาว
มะนาว
杨梅
ยังเหย
Jackfruit。梨
เหยหลี
Pear。ลูกแพร
ลูกแพร
草莓
เฉาไหม
Strawberry
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ 桃子
เถาจื้อ
ลูกพีช 石榴
ลูกพีช ชิวเหลียว
Pomegranate。
ทับทิม
ทับทิม 西瓜
西瓜
Watermelon。
แตงโม
แตงโม 火龙果
ขวลุ่งหัว
Pitaya
แก้วยา
แก้วมังกร 李子 Plum
มัง จือ
ลูกพลัม
ลูกพับ
芒果
มังขัว
Mango
มะม่วง
มะม่วง 哈密瓜
ข้ามีกว่า
Watermelon แคนตาลูป
แคนตาลู
樱桃
เยี่ยนเต๋าเชอรี่
Cherry เชอรี่ 杨桃
หยางเฉา
Carambola มะเฟือง
มะเฟือง
桑葚
ตั้งชื่อ
Mulberry ลูกหม่อน
ลูก
橘子
橘子
Orange
ส้มเขียวหวาน
ส้มเขียวหวาน 猕猴桃
อีขัวสอ
กีวี
กีวี
菠萝
菠萝
Pineapple สับปะรด
สับปะรด
柿子
ชื่อจื
Persimmon ลูกพลับ
ลูกพลับ
荔枝
พลีจือ
Lychee ลิ้นจี่ 榴莲
หลิวเหลียน
Durian
ทุเรียน
ทุเรียน
ทุเรียน ก็จบกันแค่นี้นะคะ ไว้พบกับคราวหน้าอีกต่อไปนะคะ บ๊ายบาย แต่ก่อนจะไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้าด้วยนะคะ บ๊ายบาย